ปาล์ม ถือไม้กวาดมาทำไมอ่ะ
อ๋อหนูว่าจะกวาดบ้านนิดหน่อยอะค่ะ
กวาดบ้านไม่ต้องกวาดแล้ว แม่กวาดไปแล้วเอาไปเก็บเถอะ
อ๋อ เหรอคะ เอองั้นเดี๋ยวหนูเอาผ้าไปซักก่อนนะคะ
นี่ ซักผ้าแค่โยนผ้าลงเครื่องซักผ้าก็เสร็จแล้วอะ แล้วหนูก็ทำแล้วไม่ใช่หรอแล้วหนูจะซักอะไรอีกอะ
เออ เดี๋ยวก็จะถึงเวลาทานข้าวเย็นกันแล้วนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวหนูเตรียมตัวไปทำกับข้าวก่อนนะคะ
ไม่ต้องทำให้เหนื่อยหรอก เดี๋ยววันเนี้ยเราไปกินข้าวนอกบ้านกัน
แม่ วันนี้แม่เป็นไรเนี่ย ดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะถูกหวยปะเนี่ย
เปล่า แม่ก็เห็นปาล์มอะทำงานบ้านทุกวันอะเหนื่อยอยู่แล้วอะ อีกหน่อยงานบ้านพวกเนี้ยปาล์มก็ไม่ต้องทำแล้ว
อืมแต่มันก็คือหน้าที่หนูนะคะแม่
แม่ว่า ปาล์มออกไปทำงานข้างนอกดีไหม
เดี๋ยวนะแม่ ก่อนหน้านี้ แม่เป็นคนบอกให้ปาล์มลาออกจากงานเองนะเพื่อให้อยู่ดูแลบ้าน แล้วทำไมอยู่ๆถึงใช้ปาล์มไปทำงานล่ะ
โธ่ก็ตอนนั้นน่ะลูกแกเพิ่งเกิดนี่ แล้วถ้าปาล์มยังทำงานอยู่ใครจะเลี้ยงลูกแก อีกอย่างตอนเนี้ย ลูกแกก็อยู่อนุบาลแล้ว ปาล์มก็ว่าง จะอยู่บ้านทำไมอ่ะ น่าจะไปหาเงินหาทองได้แล้ว
พอได้แล้วแม่ ยังไงผมก็ไม่เห็นด้วย ฮะ ปาล์มหางานได้แล้ว
ค่ะ
ปาล์มอย่าเอาคำพูดของแม่มาใส่ใจเลยนะ อยู่ดูแลบ้านเหมือนเดิมแต่ดีแล้ว แค่ปาล์มลูกแล้วก็แม่เนี่ย พี่เลี้ยงดูได้สบายอยู่แล้วนะ
ไม่ได้เป็นเพราะคำพูดของแม่หรอกค่ะพี่ เป็นเพราะหนูเองต่างหากอะ ช่วงเนี้ยหนูรู้สึกว่าหนูอยู่บ้านจนขาดหายจากการเข้าสังคมไปนานเลยอะ หนูก็เลยคิดว่าอยากจะออกไปหางานทำ
ต้องอย่างนี้สิ คิดจะเกาะลูกชายฉันกินอย่างเดียวเลยหรือไง
แม่คะเดี๋ยวหนูไปทำงานก่อนนะคะ
จ้ะจ้ะตั้งใจทำงานนะ
แม่ เดี๋ยวนะ ซ้อไปทำงานอะไรอ่ะ ซ้อกลับไปทำงานแล้วเหรอ
เป็นแผนของแม่เองที่ให้ซ้อไปทำงานอะเป็นไง เจ๋งปะ
แม่ ทำไมต้องให้ซ้อกลับไปทำงานอีกอะ แต่ละเดือนพี่ป๊อปก็หาเงินได้เยอะตั้งขนาดนั้นแล้วอะ เงินยังไม่พอใช้อีกเหรอแม่
ไอพอนะมันก็พอแต่แม่ไม่อยากให้ซ้อแกน่ะใช้เงินฟุ่มเฟือยผ่านเงินพี่ชายแกวันๆน่ะสั่งแต่ของออนไลน์
ขอบคุณค่ะ
เก่งจริงนะเรื่องใช้เงินเนี่ย อ๋อวันก่อนนั้นน่ะ แม่ไปเดินห้างเจอพี่ชายแกกับซ้อซ้อแกเดินถือกล่องเครื่องประดับ หน้าละลื่นเจียว เอาอีกละ วันๆไม่ทำอะไรใช้เงินลูกชายฉันอย่างเดียวเลยนะ ราคาคงจะแพงน่าดู
แต่แม่ครับ ปกติผมก็ไม่ค่อยเห็นซอเขาใส่เครื่องประดับอะไรเลยนะแม่
ซ้อแกอาจจะไม่ชอบใส่ แต่แม่ของซ้อแกไม่แน่น่าจะแอบซื้อให้แม่ตัวเองมากกว่า
อ๋อ ก็ปกติ อ๋อแม่ คืนนี้ไม่ต้องรอผมกลับมาบ้านนะผมมีนัดกับเพื่อนออกไปปาร์ตี้
ก็แกก็ออกไปเที่ยวอะไรทุกคืนทุกคืน
แม่โอ้วัยรุ่นวัยรุ่นฟันน้ำนงอ่ะโอ้ทรงยังแบดแซ่ยัง
หัดอยู่บ้านมั่ง แกเป็นพี่อ่ะ แกสอนน้องหน่อยสิ มันเที่ยวทุกคืนเลยอ่ะคืนนี้มันก็ไปอีกละ
โถแม่น้องก็โตแล้วปล่อยน้องเขาไปเถอะ
กลับมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วล่ะเป็นไงบ้างทำงานเหนื่อยไหม
ก็นิดหน่อยอะแต่ว่าก็สนุกดี
เห็นไหม ออกไปทำงานอ่ะดีกว่าอยู่บ้านตั้งเยอะแม่ก็ยังอยากออกไปทำงานเลย ทำไมไฟดับเนี่ย อ้าว ดับได้ไงอะ
Happy birthday to you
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 แม่ครับสุขสันต์วันเกิดนะครับ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
จริงด้วย แม่ลืมไปจริงๆด้วยว่าวันนี้วันเกิดแม่
นี่ค่ะของขวัญวันเกิด เราสองคนเนี่ยช่วยเลือกของขวัญชิ้นนี้ให้แม่เลยนะคะ ไม่รู้ว่าแม่จะชอบหรือเปล่า
แม่ครับ ปาล์มเนี่ย เป็นคนเลือกให้เองกับมือเลยนะครับ ลากผมไปซื้อทั้งวันเลยกว่าจะได้สร้อยเส้นนี้มาเนี่ย
นี่ค่ะผ้าพันคอ ช่วงนี้อากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะ เดี๋ยวหนูใส่ให้นะคะ
ปาล์มลูก แม่ขอโทษจริงๆนะที่ให้หนูออกไปทำงาน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ เพราะว่าหนูเองก็อยากทำงานอยู่แล้วค่ะ
จริงๆแล้วที่แม่ให้หนูออกไปทำงาน
แม่คะ ทำงานวันแรกก็ลืมของอีกแล้ว
เป็นแผนของแม่เองที่ให้ซ้อไปทำงานอะเป็นไง เจ๋งปะ
ทำไมต้องให้ซ้อกลับไปทำงานอีกอะ แต่ละเดือนพี่ป๊อปก็หาเงินได้เยอะตั้งขนาดนั้นแล้วอะ เงินยังไม่พอใช้อีกเหรอแม่
ไอพอนะมันก็พอ แต่แม่ไม่อยากให้ซ้อแกน่ะใช้เงินฟุ่มเฟือยผ่านเงินพี่ชายแก
จริงๆแล้วแม่เป็นห่วงแล้วก็หวังดีกับเราสองคนใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะที่แม่รักแล้วก็เป็นห่วงเรามาตลอดเลยอะ พวกเรารักแม่นะคะ
แม่ขอโทษนะ